การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการปล่อยวางเนี่ยนะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ มันไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งความสุขความทุกข์ความสำเร็จหรือความล้มเหลว วันนี้เรารู้สึกว่าชีวิตมันหนักเหลือเกิน เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป มันก็ผ่านไปเหมือนอย่างที่ เมื่อก่อนที่มันเคยเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป จำได้ไหม ทุกคนเคยมีเหตุการณ์ที่มันล้มมาก่อน เราก็ยังผ่านมาได้นะ ยืนขึ้นมาได้ เวลาที่เรามีความสุขมากๆ กับความรัก กับความสำเร็จ กับความอะไรต่างๆ ให้เราเตรียมใจไว้ว่า เออ เดี๋ยวอารมณ์เนี้ยมันก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ย เราจะหยุดยึดติด และเริ่มอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เออ มันพลาดไปละ เราตั้งต้นใหม่ เราจะกลับมาอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วทำตาม purpose ทำตามความปรารถนาในใจของเราเสมอ การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการปลดปล่อย คนมักเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางเนี่ยคือการแพ้ หรือการเสียไป แท้จริงแล้วการปล่อยวางคือการคืนอิสระให้กับหัวใจ แก่นของการปล่อยวางนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจ แต่เพียงแค่เราคืนอิสระให้กับหัวใจของเรา เราไม่ได้ทิ้งสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะ แต่เราทิ้งการควบคุมที่เกินจำเป็น